สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้มาดูห้าอโกลนีมาชื่อยอดนิยมตลอดมานะคะมาดูกันเลยค่ะ กันในห้าชนิดนะคะห้าชนิดอโกลนีมาไม้มงคลส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภเสริมสิริมงคลนะคะมาดูชนิดแรกกันเลยนะคะตัวนี้ที่เห็นอยู่นี้ขอบสีแดงนะคะร่องกลางสีแดงดอกสีชมพูพื้นใบสีเขียวนะคะ อ่า ใบเรียวปลายใบเรียวแหลมนะคะใบบิดเล็กน้อยก้าน สีชมพูนะคะก้านใบก็จะมีสีชมพูแบบนี้ นะคะเป็นทรงกอนะคะอันนี้ทรงกอทรงพุ่มขนาดกลาง เรียกอีกชื่อนะคะต้น แสงเงินแสงทองหรือ รวยล้นฟ้านะคะต้นนี้ยอดนิยมมากๆนะคะ ทรงสวยฟอร์มสวยดูแลง่าย สำหรับอโกลนีมานะคะดูลักษณะการแตกกอของเขานะคะตัวนี้แดงนะคะเพื่อนๆที่มีอยู่เราเรียกว่าอัญมณีแดงนะคะ อ่า บางใบก็จะมีสีแดงเยอะนะคะส่วนใบอ่อนที่เกิดขึ้นมานะคะก็จะสีเขียวเยอะหน่อยนึงนะคะใบแก่ๆก็จะมีสีแดงเยอะเรียกว่าอัญมณีแดงดูลักษณะดอกนะคะนี่คือลักษณะดอกของเขาดอกของเขาจะมีกาบหุ้มนะคะ ด้านใน คล้ายดอกบุกนะคะตัวนี้ก็จะมีสีขาวด้านนอกมีกาบหุ้ม อดอกของอัญมณีแดงอัญมณีแดงมีสองแบบด้วยกันนะคะแบบนี้คือแบบแรก แบบนี้ อัญมณีสีขาวนะคะผิดกันตรงสีนะคะลายเหมือนกันทุกอย่างแต่จะผิดกันตรงสีนะคะอันนี้พื้นใบเขียวแต่มีขาวเยอะตัวนั้นเป็นพื้นใบแดงพื้นใบเขียวแต่มีแดงเยอะนะคะอันนี้จะมีขาวเยอะดอกเหมือนกันนะคะ ดอกก็เหมือนกันนะคะตัวนี้ มีกาบหุ้มด้านในสีขาว เป็นอัญมณีมีสีขาวกับสีแดงนะคะยอดฮิตตลอดกาลนะคะผลิตกันแทบไม่ทันนะคะช่วงนี้ คู่นี้ถัดมานะคะ ถัดมานะคะต้นนี้คือต้นกวักมหามงคลนะคะสังเกตได้ตรงร่องกลางก็จะมีสีชมพูพื้นใบสีเขียวใบเรียวนะคะกวักมหามงคลเป็นต้นไม้ที่ยอดฮิตตลอดมาเลยนะคะเพราะว่าชื่อของเขาชื่อดีมากๆกวักมหามงคลนะคะตัวนี้ก็ก้านสีชมพูเป็นไม้ทรงกอกอพุ่มเตี้ยๆนะคะอันนี้ไม่ใหญ่มากอ่ากวักมหามงคล และถัดมาต้นนี้คือต้นเงินเต็มบ้านนะคะ พื้นใบเขียวสีเขียวทั้งหมดเลยไม่ว่ากิ่งก้านใบนะคะ ใบกว้างใหญ่ก็มีพื้นที่ใบเยอะสามารถให้ความสดชื่น เวลาเรานำไปปลูกไปตั้งไว้ในบ้านตามอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความเขียวความสดชื่นได้ดีมากๆสำหรับเงินเต็มบ้านจะให้ในเทศกาลต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่งานมงคลต่างๆ เป็นต้นไม้ที่ชื่อดีมากนะคะ เงินเต็มบ้านนั่นเองนะคะ ถัดมาต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่หลายๆท่านตามหานะคะ เวลาเซิร์ชดูจะเห็นต้นนี้ เพราะเป็นต้นไม้ ที่จัดอยู่ในต้นไม้ฟอกอากาศขององค์การนาซานะคะ นั่นก็คือเขียวหมื่นปีนะคะ ตระกูลเขียวหมื่นปี หรือเราเรียกว่ามหาเศรษฐีก็เป็นต้นเดียวกันนะคะ ความเชื่อก็ผู้ใดที่ปลูกเอาไว้นะคะ ต้นนี้ก็จะ ทำให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานนะคะ เป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาในต้นไม้ตระกูลเขียวหมื่นปีนะคะ ต้นไม้อันนี้มีสีเขียว เขียวเข้มนะคะ ประกายเงินตรงกระดูกใบนะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่โตมากเล็กๆพุ่มเล็กๆเตี้ยๆสามารถอยู่ในอาคารบ้านเรือนอยู่ในห้องอยู่ในห้องนอนได้นะคะ ไม้ชนิดนี้การดูแลต้นไม้ในตระกูลอโกนิมาก็จะชอบแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสงตามต้นใต้ร่มไม้ชายคาได้ไม่โดนแดดจัดนะคะ ส่วนน้ำก็ต้องการน้ำปานกลาง ดินก็เป็นดิน ร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุนะคะ มีใบไม้ผุๆตัวนี้จะชอบนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ห้า ชนิดไม้ มงคลในตระกูลอโกนิมา ไม้ใบสวย ไม้สีใบสวยนะคะ ก็คงจะได้รู้จักชื่อนะคะ เพื่อนๆให้ มาในเรื่องของชื่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คงเป็นประโยชน์ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะไม่พลาดวิดีโอดีๆที่พี่นิดได้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ คลิปถัดไปมาดูในเรื่องของการดูแลและวัสดุปลูก ปลูกอย่างไรให้งามนะคะสำหรับอโกนิมานะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ